วันนี้อ้อมมีวิธีการที่จะทำให้ TikTok นะคะไม่นำเสนอคลิปวิดีโอหรือว่าช่อง TikTok ที่เราไม่ชอบหรือที่เราไม่สนใจมาในหน้าฟีดของเรานะคะ วิธีการทำได้ง่ายๆด้วยมือถือของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราและเลือกไปที่หน้าหลักตรงนี้นะคะที่เป็นรูปบ้านค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นคลิปวิดีโอมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องที่เรากำลังติดตามอยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าช่องสำหรับคุณค่ะที่ TikTok นำเสนอมาให้เรานะคะ เราก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะที่เราไม่ชอบเราสามารถกดค้างไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะคะ ให้ขึ้นมาแบบนี้ และเราก็เลือกคำว่าไม่สนใจตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ และครั้งต่อไป TikTok ก็จะไม่ดันช่องนี้หรือว่านำเสนอช่องนี้ หรือว่าคลิปวิดีโอแนวนี้ที่เราไม่สนใจมาให้เราดูนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเราชอบใจสนใจมากๆนะคะ เราอยากจะดูคลิปอื่นในช่อง TikTok ช่องนี้นะคะ เพียงแค่ให้เราปัดหน้าจอนะคะไปด้านซ้ายนะคะ หรือว่าจะกดตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปัดหน้าจอไปด้านซ้าย เราจะเห็นคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ที่อยู่ในช่องของเขานะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้เลยนะคะ หรือเราจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะที่รูปตรงนี้ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะคะ เราก็จะเห็นหน้า TikTok ของเขาเหมือนกันนะคะ ก็มีคลิปวิดีโออื่นๆที่เขานำเสนอไว้ เราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราถูกใจเราก็สามารถกดติดตามกดถูกใจไว้ได้เลยนะคะ วิธีการง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ได้เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ